วันนี้ทีมงานโฟทีเดินทางมาถึงสุพรรณอีกรอบหนึ่งนะครับแต่วันนี้เรามาที่ศรีประจันนะฮะมาพบกับชาวนาอีกท่านหนึ่งนะครับที่ประสบผลสําเร็จจากการใช้ที่พันโฟทีครับเรามาพบเขาเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนําตัวกับท่านผู้ชมทางบ้านครับนายบุญมากศรีศักดาครับชื่อเล่นชื่อเปียครับพี่เปียนะฮะอยู่ที่อําเภอศรีประจันครับจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ก่อนที่พี่เปียรจะรู้จักโฟทีเนี่ยพี่เปียรํานาข้าวมาเมื่อก่อนนี้พี่ประสบปัญหาอะไรบ้างครับก็มีเรื่องการขาดทุนครับต้นทุนสูงใช้ยาฆ่าแมลงใช้ปุ๋ยเยอะก่อนที่จะใช้โฟทีพี่ได้ข้าวเยอะไหมก็15ไร่ได้13ตันครับ13ตันครับผมแต่ใช้ปุ๋ยกับเคมีเยอะมากครับใช้ปุ๋ยเคมีเยอะเลยครับผมกี่ลูกกี่ลูกใช้21ลูกครับ21ลูกครับผมนี่คือวานกี่ครั้งฮะ3ครั้งครับ ็เท่ากับวันคอยชีละเจ็ดครั้งทีรละชีละเจ็ดลูกใช่ครับเจ็ดลูกเจ็ดลูกเจ็ดลูกครับวันตั้งยี่สิบเอ็ดลูกได้ข้าวถึงสิบสามตันสิบสามตันครับยังไม่ล้นนาเนยังไม่ล้นครับแล้วเคมีค้าแมลงอ่ะใช้เคมีถึงห้าครั้งครับชีถึงห้าครั้งเนี่ยครับผมโอ้โหต้นทุนมหาศาลเลยนะครับผมสายพันธุ์ข้าวก็เปลี่ยนไปตามฤดูกาลใช่ครับเปลี่ยนไปตามฤดูกาลครับแล้วรอบที่แล้วใช้พันธุ์อะไรรอบที่แล้วใช้พันธุ์แปดหนึ่งครับ ครับผมรอบนี้ใช้กขอี่ใช้4ีนึ่งนะครับตอนที่เจอ 4T ทีครั้งแรกเป็นไงครับก็ไม่มั่นใจครับเห็ใช่ครับเห็นซองเล็กนิดเดียวครับประทับใจอะไรกับ4ทเนี้ยก็ใช้แล้วดีครับต้นต้นแก่งใบแข็งเขียวครับผลผลิตเกินคาดเกินคาดขนาดไหนครับ หลังจากได้ใช้โฟทีชีดโฟทีตัวนี้ไปสองซองใช้ไปสองซองนะครับ15บห้าไร่ครับผมได้ข้าว18.70ตันครับสิบแปดจุดโอ้สิตันกว่าครับผมแล้วก็ลดปุ๋ยไปหนึ่งครั้งครับลดปุ๋ยไปหนึ่งครั้งครับผม7ลูก7ลูกยาฆ่าแมลงอ่ะยาฆ่าแมลงลดไปสองครั้งครับโอ้โหลดปุ๋ยลดยาครับผมแต่ผลผลิตเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเป็น หตันกว่าเพิ่มจาก13มเป็น18ตันกว่าครับผมปุ๋ยก็ลดยาฆ่าแมลงก็ลดครับผมผลผลิตดีขึ้นเอ้าจริงๆรแล้วผลผลิตน่าจะลดนะปุ๋ยก็ลดยาก็ลดผลผลิตดีมากเลยครับดีมากครับผมให้คะแนนเท่าไหร่ครับดีมากถ้าร้อยคะแนนเต็มเนี่ยให้เต็มร้อยเลยครับให้เต็มร้อยเลย พี่เปียฝากอะไรบอกเกษตรกรพี่น้องชาวนาทั่วประเทศบ้างครับก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรทุกท่านได้ทดลองใช้โฟทีครับของเขาดีจริงๆครับเยี่ยมครับโอ้โหขอบคุณครับพี่เปียครับวันนี้ทีมงานขอบคุณพี่เปียมากครับขอบคุครับวันนี้ญาตลาผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเรามาดูว่าเที่ยวหน้าเราจะไปที่ไหนกันสวัสดีครับ